น่ารักอ่ะ น้องน่ารักมากทุกคนด้วยบุ๋มชอบ <laughs> ส่วนตัวนะคะ อันนี้ความที่เอ็นดูน้องเนาะชอบอะไรอย่างเงี้ยเขาทำอะไรดูดีหมดค่ะ ในสายตาเรา แต่ก็ไม่ใช่ทุกเรื่องนะ ยังรู้ ว่าอันไหนไม่ดี อันไหนดีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม ไม่ใช่ว่าทำไม่ดีก็จะชมไม่ใช่นะจ๊ะ ใดๆบุ๋มชอบอะไรรู้ไหมคนโก้เขาจะเป็นสีสันให้กับพี่ๆในวงน้องๆในวงคือแบบ เวลาคนอยู่รอบข้างเธอ มันจะมีความสุขไปหมดน่ะ นึกออกไหมมันไม่เครียดมันไม่ซีเรียสขนาดเราดูเขาเรายัง enjoy ไปกับเขาสนุกไปกับเขาอะ ไม่มีอะไร เครียดอะเหมือนที่เราดูนกดูปลายเวลาดูเขาอยู่ด้วยกันแล้วอะ มัน feel นั้นนะคะเนาะ เขาเป็นคนที่ทำให้แบบ มัน เอาง่ายๆเป็นสีสันในวง ด้วยความที่คนพูดเก่งอ่ะมันจะเป็น feel แบบตลก ช่วยเป็นตัวโจ๊กก็ได้เป็นอะไรได้หมดเป็นทุกอย่างฉันเป็นทุกอย่างให้คุณอะ feel นั้น นางน่ารักนางน่ารักนางเป็นสีสันเลยแล้วใดๆน้องมารอบนี้ไม่ใช่มาแต่ใน คนในวงหรือทีมงานอะไรอย่างเงี้ยครอบครัวของทีมงานของทุกคนเขาก็มานะทุกคน เขาก็มาน้องเอ็กก็มา น้องเอ็กเพื่อนน้องที่เล่นหนังเล่นละครด้วยกันก็มาเที่ยวด้วยแล้วก็ for you ครอบครัวพี่ป๊อปอะไรอย่างเงี้ย น่ารักน่ารักมากเอ็นดูอ่ะ
ใจ FC เขาคอมเมนต์ว่า โอ้ยตูนเดินบ่อยๆนะ ชอบตูนมากๆ เห็นแค่ตูดตูนก็ชอบแล้ว
อ๋อ
ไอ้คนมันนั่งร้องอยู่ตรงเนี้ยเล่นดนตรีต้องไม่ชม
เออ
ชมตูน
ชมตูนชมตูดได้ได้
ไหนไหนไหนคุณธนดลยังลองเดินดูบ้างเนี่ย
ฮะ
ลองเดินดูเดินดู นี่ฮะนี่
เออ
เออ
ตึงตึงตึงอย่าเดินเร็วดิกล้องมันจับไม่ทันไอ้ตูนมันตั้งท่าไม่ทันอ่ะ
ถ้าเดินเหมือนคน เพิ่งทำกายภาพเสร็จมาใหม่ๆนะ
พอ กูสาจะมาหล่อๆให้กูสวยอีกแล้ว ทุกงาน
เห็นเขาอยากเห็นตูด
นะไอ้ผัวชอบผัวมองอะผัวชอบ
พูดอะไรฮะ
ผัวไงเอ็กไง
อ๋อ
เออ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ชอบหน้าแดงแล้วมั้งเนี่ย
ไอ้มีใครเติมให้เปล่า เฮ้
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ยมาแล้ว เปิดไม่ได้ฮะ
เปิดไม่เป็นเปิดไม่เป็นอ๋อได้ได้ได้
พอทุกเพลงเลยคือดีอ่ะพอมากๆ ไปกับไปสักละ
เอ้า ไม่ให้ออกโทรทัศน์หน่อยนะครับ
ขออีกจ้าขออีกจ้ามันเป็นเพลงที่ร้อง มันเป็นเพลงที่ร้อง หลังไปก่อนดุกลับไปก่อน เออมันเป็นเพลงที่ร้องเคยร้องมาก่อนเอ็กเอ็ก เอ็ก เอ็ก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 
เอออ่ะงงอ่ะงงอ่ะ โอ้วันนี้เอ็กเข้ารอบ
มันเป็นเพลงอะไรพอไปก่อนลูกเอาไปก่อน
อ้าว
อย่าบอกนะ อย่าให้เอ็กเรียกแก๊ปนะ
โอ้2 ชั่วโมงกูดิ
เออ
เอาเพลงอะไรต่อไป ลูกไอ้ป๊อป
อยากฟังอะไรแนะนำมาได้นะฮะ คือแล้วฟ้ามีเหรอ
เอาคืนละฟ้านั้นไงที่เราเคยเล่นกันไง
ชนะมนไง
อันนี้เขาขอมาเหรอเฮ้ยช่วยกันอ่านหน่อยช่วยกันอ่านพี่ FC เขาขออะไรมาบ้าง บ่อยากเห็นแต่ตูดความในใจสายหยาบโอ้ยอยากเห็นหยังล่ะคะอยากเห็นหยัง
ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์
อยากเห็นหำบ่
เดี๋ยวฮะ อันนี้เขาถ่ายทอดสดช่องไหนกันครับ
ฮะ
ผมยังไม่ได้เข้าเลยครับ
อ้าว
ถ่ายทอดสดช่องไหนฮะ
นั่งตั้งนานกูนึกว่าอ่านคอมเมนต์
ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะฮะขอบคุณนะฮะ
เอางี้ เมื่อกี้ขอเพลงอะไรมานะแซก
คืนละฟ้า
จัดไป เพลงนี้เป็นเพลงที่ผมใช้ประกวดแต่ก่อน โอ้สุรกายก็มีด้วย จะได้ตามคำขอครับคืนรับฟ้าจากพี่ไหมไทยหัวใจศิลป์จ้ะ For you คืนรับฟ้าเกลียดความคิดถึงเราจัดให้นะครับ เห็นขากับมีแห้ง ชนะมน บองบานจูบยังโอนมานอ
ว่า
เจริญแค่ขันลองบองบานจูบแต่เสรฟลาวตึกพเนโซ การำพึงอีนานให้เรา มองจำเมื่อพราวบโสระโดเปรียบสารยา คืนหนึ่ง ม่วงบานตระการย้อยกิ่งคิดถึงจริงๆอยากอิงนุนตะคน งามคำรักรักพี่ไม่มีใครจากความจำชนะใหญ่เธอไม่จำลืมคำที่บอกหากัน ยวบเอ๋ยยวบอยู่ บ้องครวญเมื่อแต่เพราไสร กะนงกะเปียเลียไตร บ้องแสงอะไร เสน่หา ยวบเอ๋ยยวบบันสง่าสองสา อ้อยขยมรับถึงนอนนาเปรียบจันทราเปรียบชะงาย